โช้คอัพ Profender ใช้ไปถึงระยะ 100,000 กิโลมีอะไรเสียหายบ้าง จะเป็นยังไง เดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็สวัสดีครับนี่ จะเห็นได้ว่าสปริงเราเงาๆนะเพราะเขาถอดล้างนะครับนี่ก็คือ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยกันหลังจากที่เรา service โช้ค monotube นะของ Profender นะที่ ใส่อยู่ใน MU-X นะ ระยะแสนโลนะเดี๋ยวเรามาดูที่ว่ามีอะไร เสียหายกันบ้างนะครับเดี๋ยวต้องไปดูใบเสร็จนะว่า เขาแจ้งซ่อมอะไรกันบ้างนะครับ ครับก็มาดูใบเสร็จกันนะครับมีอะไรเสียหายบ้าง 100,000 กิโลนะสิ่งที่ควรทำควรเปลี่ยนนะ สำหรับโช้คอัพ monotube จากค่าย Profender นะครับนี่ ก็ ระยะแสนโลนะก็ นี่ผม service ที่แคสซี่ สุราษฎร์นะถ้าใครอยากจะเข้าไป service ใครใส่โช้ค ของ Profender นะที่เป็น monotube ขึ้นไปนะสามารถเข้าไป service เปลี่ยนซีลวาล์วเปลี่ยนน้ำมันได้ นะครับนี่โอเคนะมาดูกันนี่ก็คือ ค่าเสียหายนะ ก็คือค่าซ่อมนะครับค่าเปลี่ยนน้ำมันค่าเปลี่ยนซีล นะต้นละ 1,500 2 ต้นก็ 3,000 นะแล้วก็ช่างเขาแจ้งเพิ่มเติมนะว่า มีบูทหูโช้คล่างนะเสียหายนะก็คู่ละ250นะเป็น 3,250 บาทนะนี่ แพงไหมเอ่ยลองคอมเมนต์กันดู นะครับหรือว่ามีที่ ถูกกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะนี่ที่สุราษฎร์ก็ประมาณนี้ราคานี้นะครับ ครับถามว่ารู้ได้ไงว่าโช้คมันเสีย โช้คมันสึก นะต้องบอกตรงว่าต้องจับความรู้สึกเอาเองนะความรู้สึกในการขับขี่เอาเองนะว่า มันเสียมันสึกยังไง อ้าวกล้องไปไหนเนี่ย นะมันเสียมันสึกยังไงเนี่ยต้องจับความรู้สึกนะต้องใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยนะถ้าใครไม่มีความรู้สึกเนี่ย ก็จะจับไม่ได้นะแต่ถ้ามีความรู้สึกที่ไว นะรู้เลยว่าเฮ้ยทำไม balance รถ ด้านหน้าคุมยากกว่าด้านหลังนะ ก็จะรู้ได้ทันทีเลยนะว่า มันแปลกๆนะต้องตรวจเช็คนะ แล้วอาการแบบไหนล่ะถึงจะรู้ว่าโช้คเสีย นะก็คือน่าจะการควบคุมพวงมาลัยด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับ พวงมาลัยเป็นหลักนะแล้วก็การซับแรงสะเทือน นี่ขึ้นมาจากล้ออะไรพวกนี้นะ น่าจะรู้ได้ทันทีว่าเฮ้ยทำไมเหมือนโช้คมันไม่กดนะเหมือนล้อจะเด้งตลอดเวลา นะไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะแต่ว่าอาการมันจะคล้ายๆอย่างนั้นจริงๆล้อมันจะเด้งนะด้านหลังนิ่ง ด้านหลังนิ่งกริบนะด้านหน้ามันทำไมมันเด้งมันคุมรถยากพวงมาลัยมันสายไปสายมาแล้วพวกนี้นะ ต้องเกรงพวงมาลัยตลอด นะต้องเอามือจับประคองไว้ตลอดเลยนะอาการคร่าวๆเนี่ย ก็ประมาณนี้นะที่ผมพอจะจับความรู้สึกได้นะครับ ครับก็ หลังจากที่เราซ่อม service ไปแล้วความรู้สึก นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปถ่ายในรถอีกครั้งหนึ่ง นะแต่ว่าที่รู้สึกได้เลยก็คือโช้คยันพื้นดีขึ้นนะ ก็คือสังเกตถ้าคุณรูด หลุม หรือคอสะพานอะไรพวกนี้เนี่ย แล้วมันก็ยังยันอยู่ มันจะยันอยู่นะ <laughs> จะพูดยังไงดีวะ มันจะยันพื้นอยู่นะมันจะเด้ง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 อยู่ที่ เรารู้สึกว่าเด้งนะแต่ว่าไม่สะเทือนถึงห้องโดยสารเอาแบบนี้แล้วกัน นั่นก็คือแสดงว่าความรู้สึก แสดงว่าโช้คทำงานดีมีประสิทธิภาพนะ แต่ถ้ามันเสียหายนะมันจะสะเทือนนะด้านหน้ามันจะขวัดมันจะสะเทือนอะไรพวกนี้นะ ไม่รู้จะพูดยังไง นะแต่อาการมันเป็นแบบนั้นจริงๆน่าจะคุมรถยาก นะนี่ผมก็ลองลูดลองเหยียบมาโอ้โหนิ่งกริบนะครับ นิ่งกริบ140แป๊บเดียว <laughs> แต่ถ้าด้านหน้าไม่ดีเนี่ยต้องประคองกันเหนื่อยเลยนะ140กว่าจะถึง นะครับพวงมาลัยจะสั่นสะท้านเป็นพิเศษนะโดยเฉพาะ MU-X เนี่ย พวงมาลัยค่อนข้างจะไวนะแต่โช้คอัพไม่ดีไม่ยันพื้นดีเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า สะเทือน ถึงมือ ที่เราจับพวงมาลัยกันเลยทีเดียวเชียวนะจะรู้ได้ง่ายเลยนะรุ่นนี้ว่าโช้คเฮ้ยโช้คกูไม่ไหวแล้วเข้า service ด่วนในหัวอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะเลขไมล์คันนี้ก็ 30,000 กว่ากิโลนะไม่ถึงแสนนะบางคนก็ไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้น นะต้องบอกก่อนว่าโช้คอัพตัวนี้เนี่ยผมถอดจาก D-Max Highlander Z นะแล้วก็ตั้งไว้ที่โรงรถนะแล้วก็ไปออก MU-X ใหม่แล้วก็จับมายัดใส่ นะอยู่ใน D-Max Highlander Z เนี่ยก็ประมาณ เกือบ 90,000 กิโลอ่ะเอาง่ายๆเกือบ 90,000 นะครับ ก็มาอยู่ในคันนี้อีก 30,000 กว่านะก็ลองไปบวกลบกันเอาดูนะแสนนิดๆหรือเปล่า เป็นธรรมดานะก็ต้องลาโลกน้ำซีนเซิร์นน้ำมันนะทำงานตลอดเวลาบวกกับเจอถนนแย่ๆนะที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยเชียงใหม่เอ้ยอีสานเอ้ย นะทางปูนคอนกรีตอะไรเอ้ยเนี่ยโช้คอัพทำงานตลอดเวลามันก็ นะความร้อนนะก็เสื่อมสภาพเป็นธรรมดา feeling มันก็จากที่ดีๆเหมือนแรกๆที่เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดทอนลง นะ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วผมถ่ายไป1คลิปแล้วนะแต่ว่าคลิปนู้นมันพูดสเปซสปะมั่วตัวครัวตอกซะเกินนะคลิปนี้ก็มาถ่ายใหม่ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะถ้าสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็ลองไป service ได้นะแต่ต้องเป็น monotube ขึ้นไปหรือเปล่านะ monotube ขึ้นไปที่ถอด service ได้ก็น่าจะซ่อมได้นะถ้าของ Profender เนี่ยอะไรก็มีพร้อมนะที่แคสซี่สุราษฎร์ นะ อะไรต่อดีล่ะ สั้นซะเหลือเกิน พูดไม่ค่อยเก่งเลยวันนี้ <laughs> แต่เอาเป็นว่าก็ ก็ลองดูนะซ่อมได้นะ ซ่อมได้ service ได้นะ monotube นี่ข้อดีของมันแหละ นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะยังไม่ต้องซ่อมนะเดี๋ยวใช้รถไปอีกสักแสนกว่าโลค่อยไปเช็คระยะ ดูกันว่า feeling อาการมันจะเป็นยังไง นะแต่บอกได้คำเดียวหลังจาก service เนี่ยโอ้โหใช้ความเร็วสูงได้ดีนิ่งกริบนะแม้ว่าศูนย์พวงมาลัยยังไม่ค่อยตรงดีนะตอนนี้มันมีอาการ กินซ้ายนะ ก็คือมันจะดึงรถไปทางซ้ายเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตั้งศูนย์ใหม่ นะนี้ถ้าตั้งศูนย์ใหม่เดี๋ยวก็จะมีมาอัปเดตอาการอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะโหตั้งศูนย์กันเหนื่อยเลยรุ่นนี้ <laughs> นะ แต่เอาเป็นว่าเรื่องการซับแรง กระแทกเนี่ยดีขึ้นนะดีเหมือนโช้คใหม่เลย นะครับ บอกตรงว่ากูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเอาเป็นว่าถ้าสำหรับใคร นะที่อยากจะซ่อมก็ซ่อมได้แต่ถ้าอยากใครที่ไม่อยากซ่อมแล้วกูจะอัปเกรดนะเป็นตัวแพง ก็ได้เหมือนกันนะอัปเกรดเป็นตัวสูงๆนะเป็น sub tank สาย เป็น OEM อะไรก็ว่ากันไปนะเป็น Queen Series นะ ก็ได้นะไม่ต้องซ่อมนั่นถอดตั้งไว้เลยนะหรือว่าถอด turn ตามร้านที่เขารับ turn ก็ได้นะข้อดีของ Profender มันมีเยอะแยะนะครับ นะเยอะแยะเลยก็ลองไปเลือกใช้เลือกหาเลือกซ่อม service กันดูนะครับ รู้สึกว่านะครับหลายรอบแล้วนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดอาจจะติดขัดนิดนึงนะก็ขออภัย นะก็แค่มาถ่ายคลิปอัปเดตเฉยๆว่าซ่อมโช้คหน้าแล้วความรู้สึกดีเยี่ยมนะแล้วเจอกันใหม่ นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม